นุ่งสบง ทรงจีวร ร้อนเป็นไฟ ตัดสินใจลาสิกขาสีกาลอ
<laughs>
เจริญเติบโตเป็นสาว มีหน้าอกหน้าใจ
อื
มีเอวคอดกิ่ว
ม
สะโพกผาย
นี่มันรูปร่างในฝันของผู้หญิงหลายๆคนเลยนะ
<laughs> มีมีแรงดึงดูดทางเพศ เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงตัวนี้
อืม
ฉะนั้นไอ้พืชตัวนี้มันแฟนกระชับมา โอ้โห เหมือนได้ภรรยาใหม่เลย
โอ้ย โอ
<laughs> แล้ว
้ หญ้ายุบเฮ็ดให้น้องชายของผู้ชายเสื่อมอีหลีบ่
แต่ผู้หญิงใช้ไม่เสื่อม มีแต่กระชับ บอกได้เลยว่าพืชต้นเล็กๆ ที่ใครๆก็ชอบเอานิ้วไปจิ้ม มันมีสรรพคุณที่น่าทึ่งมาก มันทำให้นอนหลับสบาย ลดอาการปวดเมื่อย แถมยังมีงานวิจัยว่ามันฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วย
อืม สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้น้องสิพาพี่ๆย่างไปหาต้นไมยราบกัน
และผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมพระป่าถึงใช้ต้นไมยราบต้มเป็นยาฉัน และทำไมคุณผู้หญิงถึงควรสนใจพืชชนิดนี้เป็นพิเศษ ไม่เพียงเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ
อืม
คุณผู้ชายที่มีภรรยาสุดสวย
อืม
สวยสุดก็ควรจะหาเสาะหาพืชชนิดนี้ไปทำให้ภรรยาสุดที่รัก
<laughs>
จะได้รักกันนานๆนะครับ และต่อไปผมคิดว่าไอ้ต้นไมยราบนี่จะเป็นที่สนใจของคนไทยมากขึ้น เพราะมันสามารถเตือนแผ่นดินไหวได้เช่นกันนะครับ
โอเค ซั้นเราย่างไปกันเลย อยู่ไสอะ เห็นบ่พี่เอก
ยังยัง
แม่นหวะ
ยังมันเหมือนเฉยๆเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นอีกทีหนึ่ง
เด้ๆพี่เอกแม่นบ่อันนี้
ไหนไหน
นี่นี่ย่างมาคราวเดียวก็เห็นโลดแหม ลองสัมผัสได้บ่ ลองใบนี้ แตะปุ๊บ ยุบปั๊บ นี่พี่เอก แม่นบ่นี่
หุบไวพอๆกับเงินเดือนที่เข้ามาและจ่ายออกไปเลยนะ ลองแตะใบใหญ่ๆด้วยสิ
อ้าว <laughs> เอาใบใดดีน้อตรงนี้ นี่ นี่
มันก็หุบเร็ว อันนี้เป็นดอกสีม่วงนะครับ
อืม
ที่เราจะเอาไปทำเป็นยา มันจะต้องมีหนามลำคำล่าดูเห็นหนามมันไหม
เห็นเห็น เห็นเห็นหนามมันน้อยๆนี่ ลำตามลำต้นตาม
มันจะเป็นงอๆใช่ไหม
อืม นี่ อืม นี
อ่าเดี๋ยวเราเดินเดินไปดูต้นอื่น
่
ดูอันนี้หนามเกาะอยู่หาดูมัน
ต้นอื่นบ่
มันจะมีเยอะอยู่เนาะ เออ
อืม อันนี้ก็ดอกสีม่วง
นี่นี่ เห็นไหมมันจะมีดอกสีเหลืองด้วย
เออ
นี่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 
อันนี้ก็แม่นซะบ่
อ่าลองลองดูดูสิลองแตะดู
แตะ
แต่ใบมันเล็ก
แม่น เออ อันนี้ก็ยุบแต่ว่าอันนี้ใบน้อย
ยุบแต่ยุบช้านะนี่นี่ลองมาดูใบใหญ่เนี่ย
อืม พี่เอกดอกมันคือสีสันคนละสีหึ
อ่าลองลองยุบ ลองแตะดู
แตะ
อ๋อมันยุบอยู่แต่มันช้า
อืม
นี่มันมันจะอยู่คู่กันนะขับล่าลองมาดึงตัวนี้ดูนี่นี่มันอยู่คู่กันมันเกิดอยู่ด้วยกัน
ตัวใดกับตัวใด
นี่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 เห็นไหมนี่
นี่
นี่นี่นี่ใบเขียวๆหน่อย
นี่
ที่มันมีหนามลอง อ่า ตัวนี้มันเร็ว ไม่ลองลองรูปดูไอ้มันจะมีหนามกับไม่มีหนามนะ อันนี้ไม่มีหนามนะนี่ใช่ไหม
เออ เออแม่นแม่น
ลองลองจับดูดีๆ
เออ อันนี้บ่มีหนามแท้พี่เอก
ใช่ ลองดูที่ข้างๆสิ
ที่ข้างๆ
ข้างๆกันที่แตะเมื่อกี้มีหนามไหม
อืม มี
เออลองดึงแยกกันสิ
ดึงแยกบ่อยเออน้ำมัน
เออดึงแยกออกไปอันอันนี้ตัวนี้มีหนามกับตัวนี้ไม่มีหนามใช่ไหม
อืม
คู่กันเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ไอ้ตัวที่เราจะเราจะทำยาคือไอ้ตัว
นี่
ใบม่วงโอ้ดอกดอกม่วง
ดอกม่วง
ไอ้ตัวนี้มันจะดอกสีเหลือง
อืม
ดอกสีเหลืองไมยราบนี่มันจะมีอยู่สามสามพันก็คือไมยราบมีหนามที่เราจะเอาไปทำยาตัวนี้
อืม มีหนาม
แล้วก็ไมยราบยักษ์เราจะไม่พูดถึง แล้วก็มีอันนึงก็คือไมยราบ ไมยราบไม่มีหนาม
อืม
ไมยราบไม่มีหนามนี่ มันมีข่าวควายกินตายกระทิงกินตาย ไมยราบไม่มีหนามนี่มัน มันก็จะมีพวกสารพิษ สารพิษ เหมือนพวกไซยาไนด์พวกอะไรแต่มันจะต้องกิน
โอ้
กินเยอะพอสมควร มันจะไปทำลายพวกตับไต นั่นแหละก็คือเวลาเราจะ มาเอาไมยราบไปกินให้ ให้สังเกตอย่างเดียวคือถ้าไม่มีหนาม อย่าเอา เพราะว่าเราไม่แน่ใจเอาแบบมีหนามดอกสีม่วง
อืม อืม
แล้วที่ดอกสีเหลืองเมื่อกี้นี่ มันเป็นผักกระเฉดบก มันจะเป็นฝาแฝดกับผักกระเฉดน้ำผักกระเฉดน้ำที่เขาเอาไปกินที่เวลามัน มันอยู่ในน้ำมันจะมีกระเปาะเคยเห็นไหมกระเปาะ กระเปาะแบบเหมือนฟองน้ำหุ้ม อันนี้คือกระเฉดน้ำ นิยมเอาไปผัด ผัดทำอาหารตัวนี้ก็กินได้ อันนี้ผักกระเฉดบก กินได้แต่คนไม่นิยมเพราะว่ามันแข็ง
อืมอืมอืม
มันแข็งแล้วเคี้ยวยาก นั่นแหละมันจะเกิดอยู่ด้วยกันเดี๋ยวบางคน ที่ ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ไม่ได้สังเกต เอาไปหมดเลย ให้ให้ดูดีๆนะครับ ต้องมีหนาม
มีหนาม
ดอกสีม่วง
กินได้
ใช่
อันนี้ดอกสีเหลือง
ดอกสีเหลืองเขาบอกกินได้แต่ไม่นิยมแต่มันจะไม่มีสรรพคุณ
อืม
ทางยา เหมือน ตัวที่มีหนาม นี่ก็สมุนไพรมีประโยชน์ มันก็มีโทษถ้าเราใช้ไม่เป็น
แล้ว
รู้อ่าแล้วคำล่ารู้ไหมว่าทำไมมันถึงหุบ
เป็นหยังมันจั่งหุบ
มันเป็นกลไกเนาะเป็นเป็นกลไกป้องกันป้องกันตัวของพืชกับพวกแมลงสัตว์หรือที่เขาเรียกว่าศัตรูพืชนั่นแหละ
นี่พอดีดึงก้างมันออกมามันหุบเบิดเลย
แต่อันนี้อันนี้คำล่าไม่ได้ใช้แมลงมันก็หุบนะเพราะว่า
อืม
ที่เขาเป็นกลไกในการหุบเพราะว่าเวลาแมลงจะมากิน หรือลมแรงๆก็จะหุบทำให้ไม่น่ากิน
อืม มันกะฉลาดขนาดเลยเนาะ <laughs> ขนาดต้นไม้ดินี่ พืชเด้อนี่
ใช่แต่ไมยราบนี่มันก็ไม่ได้ดีมีดีแค่หุบใบนะ เพราะนี่ก็เป็นสมุนไพรที่พระใช้กันมานานมากเลย พระป่า
อืม
พระป่าสมัยก่อนจะใช้ไมยราบเอามาต้มฉัน ฉันกิน ก็ลดอาการปวดเมื่อยทำให้จิตใจสงบ ก็คือถ้าเอาจริงๆนี่จิตใจสงบ ก็จะทำให้พระเพิ่นนั่งสมาธิเจริญภาวนาได้ดีว่างั้นเถอะ
อืม
แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีความเชื่อว่าไมยราบมันช่วยให้สงบ สงบขนาดไหนนั่นเหรอ ก็สงบจนแบบผู้ชาย ผู้ชายทั้งแท่ง
เฮ้ย
ทำให้ไอ้นาคราชสงบไปด้วยพลอยหลับไปด้วย <laughs> นาคราช
มันเฮ็ดให้สงบปานนั้นพู้นบ่
ใช่สงบจริงๆ แต่ถ้าสงบอย่างนี้ถ้าเรายืนปวดขา แต่สงบสงบแบบนี้นะพี่ว่ามันก็ดีกับพระนะ ถ้าไม่สงบเนี่ย พี่ว่าจีวรร้อนเลยล่ะ
เอ้า แล้วจีวรมันร้อน
จีวรร้อนก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จีวรปลิว จีวรปลิวออกจากร่างเลย
ยังไงอะ
<laughs> ก็เหมือนคำคมที่เพื่อนบอกว่า เพราะว่าถ้าไม่สงบเนี่ยเห็นสาวๆนะยิ่งพระหนุ่มๆเนี่ยก็นุ่งสบง ทรงจีวรร้อนเป็นไฟ ตัดสินใจลาสิกขาสีกาลอ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ
โอ๊ยเนาะ <laughs> มันลาสิกขาเลยบ่
ใช่
โอ
ก็ลาสิกขาเนาะเพราะว่าก็จีวรมันร้อนไง
้ บ่ บ่สิกได้บ่ล่ะ
อืม <laughs> ผู้ชายผู้ชายใช้แล้วสงบ แล้วคำล่าคิดว่าผู้หญิงใช้แล้วสงบไหม
ผู้หญิงเหรอ
อ่า
เออ อยากรู้คือกันว่าผู้หญิงใส่ได้แบบคือผู้ชายบ่
พี่ว่าผู้หญิงใช้แล้วคงไม่สงบล่ะ จิตใจคงว้าวุ่น
เป็นหยัง
เพราะว่าคงจะมีผู้ชายเฝ้ามาเที่ยวรับเที่ยวส่งส่งข้อความหา สาวๆฟังให้ดีนะไมยราบเนี่ยไอ้ต้นมันเนี่ย
อืม
เราเอาไปต้มแล้วล้างในจุดจุดซ่อนเร้นของสาวๆเนี่ยมันจะทำให้สะอาดฆ่าเชื้อ แล้วจุดจุดไคลแม็กก็ มันทำให้กระชับ
ดีสุดๆเลย
อ่ากระชับ ต้นไมยราบนี่มันจะมีฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนจะเป็นไฟโตเอสโตรเจนฮอร์โมนตัวนี้มันจะได้จากพืช แล้วก็มันจะเป็นฮอร์โมนที่คล้ายฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่อยู่ในเอสโตรเจนที่ผู้หญิงมีฮอร์โมนเขาเรียกว่าฮอร์โมนเพศหญิง เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยถ้าผู้หญิงมีนะพอเริ่มเข้าวัยแรกรุ่น
อืม
ไอฮอร์โมนนี้มันจะไปกระตุ้นให้ผู้หญิงเจริญเติบโตเป็นสาว มีหน้าอกหน้าใจ
อื
มีเอวคอดกิ่ว
ม
สะโพกผาย
นี่มันรูปร่างในฝันของผู้หญิงหลายๆคนเลยนะ
<laughs> มีมีแรงดึงดูดทางเพศ เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงตัวนี้
อืม
ฉะนั้นไอ้พืชตัวนี้มันมันก็มีฮอร์โมนตัวนั้นจากธรรมชาติ มันก็เลยสอดคล้องกันไง เพราะว่าใส่แล้วกระชับแล้วถ้าเกิดหนุ่มๆที่มีภรรยาสุดที่รัก ก็เอาไปล้าง เอาไปล้างให้แฟนไปทำให้แฟนอย่างนี้ แฟนกระชับมาโอ้โหเหมือนได้ภรรยาใหม่เลย
โอ้ย โอ
แล้ว
้
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนในอาเซียนเนี่ยมีหลายประเทศเขาก็เอาต้นไมยราบไปผลิตเป็นแคปซูลขึ้นทะเบียนเป็นยา แต่เขาไม่ได้เน้นในเรื่องตรงกระชับกระชับนะ แต่เขาเน้นตรงช่วยให้ในการนอนหลับดีขึ้น
อืม โหสรรพคุณมันก็ดีขนาดเลยเนาะ ถ้าว่าพี่ๆคนใดอยู่บ้านมีก็อย่าเผลอไปลกมันทิ่มเด้อ
หลายคนก็คงบอกว่าถอนมันเรียบร้อยแล้ว
ห่วย
<laughs> มันมีมันมีงานวิจัยสมัยใหม่รองรับด้วยว่าไอ้ต้นไมยราบมันมันมีไอ้ฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็ลดอาการเจ็บปวด เพราะว่าพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อรามันชอบเจริญเติบโตในในที่อับที่อับนั้นพี่ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรนะมันเป็นจากธรรมชาติ มันมีสมัยก่อนที่พี่เคยทำงานอยู่บริษัทเครื่องสำอาง เขาไอ้ตัวหนึ่งที่ขายดีมากก็คือน้ำยาล้างส่วนเร้นลับของผู้หญิง
อืมอืม
แต่ตัวนั้นมันก็จะเป็นสารเคมีไง
อืม
อันนี้พี่ว่ามันเป็นธรรมชาติก็ลองทำกันดูนะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวเราไปสรุปให้ทุกคนฟัง
อืม ดีดีดี
กันอ่าเดี๋ยวเราเดินไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มันก็ร้อนอยู่ เพราะว่ามันช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงอ่า
ว่าด้วยเรื่องผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงนี่ ผลิตอีหยังออกมาก็คือว่าได้ขายดีกว่าของผู้ชายเนาะ
ใช่เพราะว่าผู้หญิงผู้หญิงดูแลสุขภาพดีกว่าผู้ชาย
โดยเฉพาะ อืม โดยเฉพาะน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นที่พี่เอกว่า
ความสวยๆงามๆ
อืม เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปนั่งในร่มกันดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวคำล่าดำ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า ไมยราบนี้ไม่ใช่แค่มันหุบเล่นๆนะครับ แต่สรรพคุณมันมากมาย พอสมควรนะครับ แต่จุดเด่น จุดเด่นที่เราเอามาสรุปวันนี้ก็คือหนึ่งมันช่วยให้ เรานอนหลับสบาย ลดปวดเมื่อย แล้วก็ทำความสะอาด จุดซ่อนเร้นของผู้หญิงให้ กระชับยิ่งขึ้น
อืม
ฆ่าเชื้อ ต้านแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรา แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านมาไม่นานนะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาส่งผลให้ กรุงเทพมหานครมีตึกถล่มทำให้ผู้เสียชีวิต ซึ่งการแจ้งเตือนเหตุแผ่นดินไหวในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนสามารถแจ้งเตือนก่อนได้นะครับ ยกเว้นประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวสามารถแจ้งเตือนได้ก่อนล่วงหน้า เป็นแค่ ห้าวินาทีแค่นั้นนะครับ สำหรับต้นไมยราบนี้ที่ญี่ปุ่นก็มีการนิยมกัน เขาจะเอามาปลูกเป็นเหมือนบอนไซเล็กๆ ใส่กระถางสถางเซรามิก บางๆใส่ให้มันแคะนะครับ แล้วก็ปลูกอยู่ในอาคาร ถ้ามันมีแรงสั่นสะเทือน ต้นไมยราบมันก็จะหุบใบ มันสามารถทำให้เรารู้ว่ามันเกิดแผ่นดินไหว แล้วก็เตรียมตัวที่จะหนี
อืม
ได้ทัน
ที่ว่าแจ้งเตือนก่อน ห้า นาทีนี่คือเบิ่งสังเกต
ห้าวิห้าวิ
เออ ห้า วินาที คือสังเกตจากต้นไมยราบที่ปลูกไว้เทิงคอนโดนะ
ไม่อันนั้นคือระบบเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ไม่เกี่ยวกับไมยราบแต่ไมยราบเป็น
อ๋อ
เป็นทางเลือก เพราะว่า บางทีบางบางบางพื้นที่มันอาจจะไม่มีแจ้งเตือน เขาก็สังเกตจากไมยราบ แต่ญี่ปุ่นเขา มีแผ่นดินไหวบ่อย
อืม
แล้ว แผ่นดินไหวที่ไทยมันไม่เคยเกิดแบบนี้ไง มันแค่รู้สึกได้ คราวนี้เป็นการสูญเสียที่รุนแรงมาก
อืม
ที่สุดเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแบบนี้ แล้วต่อไปเรื่องแผ่นดินไหวสำหรับคนไทยก็คงไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะครับ ถ้าใคร มีญาติอยู่กรุงเทพเป็นคนต่างจังหวัดก็ลองขุดนะครับ ขุดส่งไปให้ญาติลองปลูกไว้ในคอนโด กัน เพราะว่ามันถ้าเกิดมันสั่นสะเทือน อ่ามันก็จะหุบใบแจ้งเตือน แจ้งเตือนได้ อืม
มันจะแจ้งเตือนก่อนหรือว่ามันแจ้งเตือนตอนที่มันสั่นสะเทือน
มันเออมันสั่น เพราะว่าทั่วโลกไม่มีประเทศไหนที่สามารถแจ้งเตือนก่อนได้สำหรับเหตุแผ่นดินไหว แต่เขาสามารถคาดการณ์ไว้ว่ามันอาจจะเกิดช่วงไหนช่วงไหนอย่างเงี้ย
อืม
นั่นนะ แล้วข้อควรระวังสำหรับการใช้ไมยราบนะครับ ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานเกินไป เพราะว่ามันจะมีผลกับ สมองส่วนกลาง และหญิงมีครรภ์ กับที่กำลังให้นมบุตรก็ไม่ควรใช้และเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ก็ไม่ควรใช้นี่นี่คือข้อควรระวังนะครับ แล้วคลิปนี้เราก็จะมีแจกสูตรยานะครับ ผมจะแจกให้สามสูตร ก็คือสูตรทำให้นอนหลับสบาย สอง สูตร น้ำยาชำระล้างจุดซ่อนเร้นของสตรีเพื่อให้กระชับ สาม สูตรเบาหวานแต่เบาหวานเบาหวานเนี่ยก็คือลดน้ำตาลจะให้ไปใช้คู่กันกับไอ้ต้นมะกล่องข้าวหรือต้นครอบจักรวาลเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเขาเรียกว่าต้นมะกล่องข้าวหรือครอบฟันสีเพราะว่าที่ไทยเนี่ยก็มีกลุ่มแม่บ้านทำเหมือนกันเอาสองตัวนี้รวมกัน
อืม อืม อืม
ต้มกินเดี๋ยวไอ้สูตรยานี้เดี๋ยวผมเขียนไว้อยู่ใต้คลิปนะครับตรง description คำอธิบายอ่าก็เข้าไปดูแล้วก็สามารถเอาไปทำใช้ได้นะครับสมุนไพรมีประโยชน์ก็มีโทษได้เช่นกันนะครับถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีสำหรับคลิปนี้
เฮ้ย
คำล่า <laughs> ให้ปิดคลิป
<laughs> ก็ท้ายคลิปนี้พี่ๆคนใดเคยใช้แบบไหนแน่กับต้นไมยราบหรือว่าหญ้ายุบ แต่ว่าคนลาวนี่ก็บางท้องถิ่นก็เอิ้นแปลกเนาะ เอิ้นว่าหญ้าตายคืน อ่า พี่ๆเคยใช้แบบใดหรือว่าใช้ช่วยเรื่องหยังก็เคยใช้บ่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนำกันได้ ท้ายคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี
สวัสดีครับ